สวัสดีครับ ผมนายทศพร ขัตินนท์ นักศึกษาแผนกอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงาน คือพัดลมความชื้นนะครับ
ครับเราจะมาเริ่มจาก เนื้อหาในเอกสาร ประกอบ โครงงานพัดลมความชื้นนะครับ ในปัจจุบันนะครับ พัดลมเป็นสิ่งที่ทุกบ้านทุกครอบครัวนะครับ ต้องมีนะครับ เพราะถ้าอากาศร้อนนะครับ ก็จะนึกถึงพัดลมนะครับ เพื่อจะช่วยคลายร้อนได้นะครับ และยังช่วยในการประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ค่อนข้างมากนะครับ และ ในอากาศนะครับ นอกจากจะมีอุณหภูมิที่ทำให้ รู้สึกถึงอากาศร้อนหรืออากาศหนาวนะครับ ยังมีปริมาณไอน้ำที่มีอยู่ในอากาศนะครับ หรือความชื้นนั่นเองนะครับ จึงนำเอาความชื้นนะครับ มาใช้ในการควบคุมการหมุนของพัดลมนะครับ เพื่อให้เกิดความสะดวก มากขึ้นนะครับ โครงงานนี้นะครับ จะเป็นการนำเอาค่าของความชื้นที่วัดได้จากตัว Humidity sensor นะครับ ที่ได้ออกมาเป็นแรงดันแบบอนาล็อกนะครับ มาทำการแปลงค่าเป็นดิจิตอล แปด บิตนะครับ และส่งค่าเข้าไปยัง ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ เป็นตัวแปลงค่าที่ ให้ไปควบคุมการแสดงผลทาง เซเว่น segment นะครับ และ ยัง นำค่าที่วัดได้นะครับ ออกไปควบคุม ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อไปควบคุมการหมุนของพัดลมนะครับ จากการทดลองนะครับ จะพบว่า เครื่องวัดความชื้นนะครับ สามารถทำงานได้ โดยมีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของความชื้นนะครับ และในส่วนของการควบคุมระดับความเร็วในการหมุนของพัดลมนะครับ ให้เร็วหรือให้ช้าขึ้นนะครับ ให้ช้าลงนะครับ สามารถทำได้จริงนะครับ ในการทดลองนะครับ พบปัญหาที่เกิดขึ้นจากความร้อนภายในนะครับ มารบกวนการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับ เมื่อเปิดเครื่องนานๆ แต่โดยรวมแล้วนะครับ สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ครับ ซึ่งมีค่าความผิดพลาดเพียงแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ครับ อุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านชนิดต่างๆนะครับ โดยมากนะครับ จะมีการนำมาดัดแปลงให้ถูกควบคุมโดยใช้อุณหภูมินะครับ และมีอุปกรณ์ ส่วนน้อยนะครับ ที่ใช้ความชื้นเป็นตัวควบคุมการทำงานนะครับ จึงได้ทำโครงงานชิ้นนี้ขึ้นมาโดยพัดลมที่ได้สร้างขึ้นมานี้นะครับ ได้ถูกดัดแปลงมาจากพัดลมที่เป็นแบบธรรมดานะครับ ที่มีการตามบ้านเรือนทั่วไปนะครับ โดยการนำเอา วงจรควบคุมและวงจรวัดนะครับ เพิ่มเข้าไปในตัวพัดลมนะครับ จะทำให้เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน โดยมีค่าความชื้นนะครับ เป็นตัวควบคุมการหมุนของพัดลมนะครับ ต่อไปเรามาดูวัสดุและวิธีการกันนะครับ โครงงานนี้นะครับใช้ ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ ของบริษัทไซลิงนะครับจำนวน สอง ตัว เพื่อนำมาเปรียบเทียบแสดงผลและควบคุมพัดลมนะครับ การสร้างสัญญาณนาฬิกานะครับ โดยใช้คริสตัลนะครับ เข้า ไอ ซี ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ เพื่อหารความถี่ให้ได้สัญญาณนาฬิกาตามความถี่และส่งออกความถี่ไปยัง ไอ ซี เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ และ ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ จากนั้นนะครับ จะนำค่าที่ได้ออกมาจากตัว Humidity Sensor นะครับ จะนำเข้าไป ไอ ซี เอ ซี ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งจะแปลงค่าอนาล็อกที่ได้ให้เป็นดิจิตอล แปด บิตนะครับ เพื่อนำเอาค่าที่ได้นี้ไปเข้าฟังก์ชัน เพื่อแปลงแรงดันจากดิจิตอล แปด บิต เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ เพื่อที่จะนำออกไปขับ ขับออก เซเว่น segment นะครับ และนำค่าที่ได้จาก ไอ ซี เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งจะแปลงค่าเป็นดิจิตอล แปด บิต นะครับ เข้าไป ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ตัวที่สองครับ เพื่อใช้ในการควบคุมการทำงานของพัดลมนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของวงจรพัดลมความชื้นนะครับ อันนี้เป็นวางการวางอุปกรณ์ที่บรรจุภายในพัดลมความชื้นนะครับ เรามาดูการทำงานในแต่ละภาคกันนะครับ ภาคที่หนึ่งนะครับ เป็นภาคของวงจรจ่ายไฟนะครับ เอาพุตเป็นแรงดันไฟ ดี ซี ห้า โวลต์นะครับ เลี้ยง เป็นไฟเลี้ยงให้กับวงจรในทุกๆภาคนะครับ ภาคที่สองนะครับ เป็นวงจรภาคผลิตสัญญาณนาฬิกานะครับ โดยใช้ ไอ ซี เบอร์ ซี ดี สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นตัวสร้างสัญญาณนาฬิกานะครับ ภาคที่สามนะครับ เป็นวงจรภาคของตัวตรวจจับความชื้นนะครับ ตัวที่เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ขาหนึ่งจะเป็นไฟบวกห้าโวลต์นะครับ ขาสองจะเป็นเอาพุตและขาสามเป็นกราวนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูภาคที่สี่นะครับ ภาคนี้จะเป็นการแปลงแรงดันไฟที่ได้จากเซนเซอร์นะครับ แปลงเข้ามาที่ ไอ ซี เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ นะครับ มาแปลงเป็นสัญญาณดิจิตอล แปดบิต นะครับ และส่งออกไปให้ ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ ภาคต่อไปนะครับ ภาคที่ห้านะครับ ภาคนี้จะใช้ ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ โดยจะรับสัญญาณ Input จาก ไอ ซี เอ ดี ซี ศูนย์แปดศูนย์สี่ นะครับ มาเข้าทำฟังก์ชันเพื่อเป็นการแปลงแรงดัน แปด ดิจิตอล แปด บิตนะครับ ทำเป็นเลขจำนวนเต็มและแสดงออก เซเว่น segment นะครับ ภาคที่หกนะครับ ส่วนแสดงผลนะครับของ เซเว่น segment นะครับ ภาคต่อไปนะครับ ภาคที่เจ็ดนะครับ เป็นภาคประมวลผลและควบคุมการทำงานของวงจรนะครับ โดยใช้ ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ ภาคที่แปดนะครับ เป็นภาคแสดงการทำงานของพัดลมนะครับ โดยจะใช้ logic ที่ได้นะครับ จากภาคควบคุมนะครับ ถ้าได้รับ logic หนึ่งจะทำให้พัดลมทำงานและดูว่าระดับความแรงที่ระดับอะไรนะครับ และแสดงเป็นไฟ แอล อี ดี ออกมานะครับ ต่อไปเป็นรายการอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้นะครับ ผลการทดสอบนะครับ ในการทดสอบการทำงานนี้นะครับ จะใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเป็นตัวควบคุมความชื้น ที่จะทำการวัดค่าความชื้นโดยนำผ้าชุบน้ำมาแปะกับตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นของพัดลมที่สร้างขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นผลการทำงานเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของความชื้นในอากาศ โดยเมื่อเปิดสวิตช์ส่วนแสดงผลก็จะทำการแสดงค่าความชื้นที่วัดได้และแสดงระดับความแรงของพัดลมนะครับ ดังแสดงในรูปที่ สิบสอง หลังจากทำการเปิดเครื่องพัดลมแล้วนะครับ ส่วนแสดงผลก็จะแสดงค่าความชื้นออกมา ถ้าค่าความชื้นอยู่ระหว่างค่า ศูนย์ ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะมีความแรงของพัดลมอยู่ที่ระดับ สาม ดังแสดงในรูปที่ สิบสาม นะครับ ถ้าค่าความชื้นที่ออกมาอยู่ระหว่างค่า หกสิบสอง ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีความแรงของพัดลมอยู่ที่ระดับที่สองครับ แสดงในรูปที่ สิบสี่ ถ้าค่าความชื้นที่ออกมาอยู่ระหว่างค่า เจ็ดสิบสอง ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีความแรงของพัดลมอยู่ที่ระดับที่หนึ่งนะครับดังแสดงในรูปที่ สิบห้า และถ้าค่าความชื้นที่ออกมามีค่าตั้งแต่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หลอด แอล อี ดี ที่แสดงระดับความแรงของพัดลมก็จะดับลง และพัดลมก็จะหยุดการทำงานนะครับ ดังแสดงในรูปที่ สิบหก นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นตารางแสดงถึงค่าความคลาดเคลื่อนของตัว วัดความชื้นนะครับ และการเปลี่ยนแปลงระดับของพัดลมนะครับ สรุปนะครับจากการทดลองนะครับ การใช้งานตัววัดความชื้นนี้สามารถทำงานได้จริงโดยมีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของความชื้นในการทดลองนี้พบว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจากความร้อนภายใน ซึ่งมารบกวนการทำงานของเซ็นเซอร์เมื่อเปิดเครื่องไปนานๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งมีค่าความผิดพลาดแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ และส่วนของการควบคุม พัดลมนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงจากระดับ หนึ่ง เป็นระดับ สอง และระดับ สาม ได้ตามลำดับนะครับ ในการทดลองพบว่าค่าความชื้น จะทำให้ ที่จะทำให้เปลี่ยนระดับความแรงนั้นในบางครั้ง มีความคลาดเคลื่อนไปจากค่าความชื้นที่กำหนดไว้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปนะครับจะเป็น ประวัติผู้จัดทำนะครับ และส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นภาพผนวดนะครับ จะแสดงถึง รูป ทางด้านหน้าของโครงงานนะครับ และแสดงรูปทางด้านข้าง และส่วนแสดงผลนะครับ และแสดงถึงการวางอุปกรณ์ ของวงจรภายในนะครับ และส่วนนี้นะครับจะเป็นของการวาง พี ซี บี นะครับ ของวงจรและส่วนแสดงผลนะครับ ตอนนี้นะครับจะเป็น แสดงลายทองแดงนะครับ ที่ทำเป็นแบบ negative นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโค้ดคำสั่งนะครับ ส่วนแรกจะเป็นของส่วนวัดและแสดงค่าความชื้นนะครับ ก็จะแสดง การขาต่อใช้งานของ ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ตัวแรกนะครับ และส่วนที่สองจะเป็นโค้ดคำสั่ง ของส่วนควบคุมพัดลมนะครับ และแสดงขาการต่อใช้งานนะครับ ของ ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ตัวที่สองนะครับ
เรามาดูการทำงานจริงของพัดลมเลยนะครับ นี่นะครับคือตัวพัดลม ความชื้นนะครับ ที่ได้สร้างขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือ สวิตช์ ปิดเปิดนะครับ และตัวนี้คือส่วนแสดงผลจะมี เซเว่น segment นะครับ แสดงค่าของความชื้นนะครับ มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ และด้านล่างจะมี แอล อี ดี นะครับ สามดวงนะครับ เพื่อแสดงระดับ ความแรงของพัดลมนะครับ และไฟที่ใช้นะครับ เป็นไฟกระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เรามาดูการทำงานของมันเลยนะครับ ครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ ขึ้นมานะครับ ตัวแสดง ผลความชื้นของเรานะครับ ตอนนี้แสดงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะทำให้ความชื้นของเรา เพิ่มเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อ ลดระดับความแรงของพัดลมจากระดับที่สาม ไปเป็นระดับที่สองนะครับ ตอนนี้ค่าความชื้นของเราเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จะสังเกตจาก แอล อี ดี แสดงผล ตรงนี้นะครับ ความแรง จากระดับที่สามเปลี่ยนมาเป็นระดับที่สองนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ความชื้นของเราอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว แอล อี ดี แสดงความแรงของพัดลมนะครับ อยู่ที่ระดับสองนะครับ และเราจะเพิ่มทำการเพิ่ม ความชื้นนะครับ เพื่อจะให้ แอล อี ดี แสดงความแรงของพัดลมเปลี่ยนจากระดับสองนะครับ เป็นระดับที่หนึ่งนะครับ โดยจะเปลี่ยนที่ความชื้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความชื้นเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ สังเกตเห็นตอนนี้ความชื้นเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอล อี ดี แสดง ผลระดับความแรงของพัดลมจากระดับสองนะครับ กลายเป็น ระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ ความชื้นของเราอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะเปลี่ยนความชื้นจากระดับหนึ่งนะครับ เมื่อความชื้น มากกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ พัดลมก็จะหยุดการทำงานนะครับ แอล อี ดี แสดงระดับความแรงนะครับ ก็จะดับนะครับ ตอนนี้ความชื้นเริ่มเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบหก แล้วนะ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เมื่อความชื้นถึง เจ็ดสิบแปด นะครับ พัดลมก็จะหยุดทำงานนะครับ แต่เมื่อความชื้นมีค่าต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ลงมานะครับ พัดลมก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ และการทำงานก็จะวนเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ และผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ